ลีซูลีมูโอโล <laughs> ยากละอูลุเอาตามนี้แหละ kfc บอกโปรแบบที่คนอ่านไม่รู้เรื่องแต่กลายเป็นไวรัลเฉยเลยค่ะ งานนี้ภาษารูทำเรื่องอีกแล้วค่ะ แอดมินเพจ kfc โพสต์แบบนี้ทุกคนช่วยโซอี้อ่านหน่อย อ่านไม่รู้เรื่องค่ะ ซึ่งภาษาที่ทุกคนเห็นคือภาษาลูค่ะ เป็นภาษาที่ใช้กันแพร่หลายในกลุ่ม LGBTQ อาจดูเหมือนพูดมั่วๆนะคะ แต่จริงๆ แล้วมีโครงสร้างทางภาษาซ่อนอยู่ค่ะ และแอดมินเพจ kfc ก็ได้ใช้วิธีการนี้ในการบอกโปร จนมีคนแชร์กว่า 6,000 คน แล้วก็มีคอมเมนต์กว่า 3,000 คอมเมนต์ค่ะ ในระยะเวลาแค่นิดเดียวเองค่ะ โดยที่เขาไม่ได้ทำ artwork ใหญ่โตเลยนะคะทุกคน โดยคอมเมนต์มี 2 กลุ่มก็คือ กลุ่มที่ไม่เข้าใจแล้วก็มาแสดงความคิดเห็น กับอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าใจแล้วบอกว่าชอบมากๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วแอดมินก็แก้เกมด้วยการมาพิมพ์คอมเมนต์ด้วยภาษาปกติ แล้วก็บอกโปรไก่ kfc ค่ะ เรื่องนี้ก็เหมือนกับการหักปากกาเซียนเลยนะคะ ที่การสื่อสารการตลาดต้องบอกแบบชัดๆ เคลียร์ๆ key message ต้องออกตั้งแต่วินาทีแรก เพราะเมื่อไอเดีย strong พอจนเป็นไวรัลเราก็สามารถหาทางสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าอย่างถูกต้องที่หลังได้ หรือจะมองอีกมุมหนึ่งการใช้ภาษาที่เข้าใจเฉพาะกลุ่มแบบนี้ เป็นการสื่อสารแบบ niche marketing ค่ะ เจาะกลุ่มเป้าหมายเฉพาะก็มักจะได้ engagement ที่ดีกว่าการหว่านแห ใครที่กำลังจะเจาะกลุ่มเป้าหมายนี้ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ โซอี้ Digital Shortcut พูดเรื่องการตลาดออนไลน์ทางลัดทุก EP